โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผล ครับ อยู่ครับ เอาล็อกกี้ 195 เทอร์โบครับ สับขึ้นมาเลยครับ ชมเจ้าซูโม่ต่อครับ โอ้ท้องฟ้าสวยครับวันนี้ ดูท้องฟ้าก่อนครับ ท้องฟ้าสวยจัด พาไปชมใกล้ๆครับ เหลือแมคโครเหลือคันเดียวแล้ววันนี้ ข้างบนเป็นไรไม่รู้ ยังไม่ได้ทำ นี่ครับเจ้าดูซานนะ พาไปชมใกล้ๆครับ อยู่กับเจ้า โอมาสุรุ่น 7โอ้โห ดูกระบะ เปิดหมดแล้วครับกระบะ ทีมงานต่อต้นปาล์มครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีรถเข้ามา2 คัน ถ่ายให้ดูใหม่ หยุดปีใหม่ครับผม ได้เปลี่ยนพื้นกันสักที วิ่งไปก่อน เอ๊ะวันนี้ท้องฟ้าสวยจริงๆครับ เด็กสวนปาล์มนะ ร้อนจัดครับวันนี้ อากาศน่าจะร้อนแล้วครับเมื่อเช้ามีฝนตกด้วยครับผม แต่ไม่เปียกนะครับผมเปียกไม่อยู่ครับผมคนละงานนะครับผม ไม่ค่อยเปียกครับ ฝนตกก็วิ่งได้ครับผมมันเป็นดินลูกรังแบบนี้ ใส่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับใส่พอดีพอเหมาะนะไม่รู้ว่าพอดีพอเหมาะเขามันเท่าไหร่ครับ แต่ก็ใส่ไม่เยอะครับ ใส่รถวิ่งไหวครับผมขนาดเครื่อง168แรงยังไปไหวเลย ออกตัวแล้วครับ เจ้าซูโม่ แห้งๆนะแห้งๆนะ ดูครับใส่ก็ได้เยอะอยู่ครับผม มาครับเจ้าล็อก อย่าห้าวนะเขาบอกว่าอย่าห้าว ลงไม่ได้นะติด อึบ โอ้โอ้ ร้อนจัดครับร้อนจัด มันจะตักตรงไหนมันไม่บอกมันไม่ยกคอรอ หมางลำแม่งเลยทีเดียวจบไม่ต้องมีใครเข้า โอ้ ห่วงปลายท่ออย่างเดียวครับเพราะถ้าปลายท่อโดนอะไรจะเครียดเลย อย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะปลายท่อนี่สำคัญ ว่าจะไปขโมยเขามาได้เฮ้ยโห ยังไง แต่เขาว่าเราเป็นคนเมาครับผม ถ้าท่อเป็นไรนะโดนนะเนี่ย ไม่ได้ครับห่วงที่สุดคือท่อนี่นะครับ โอ้ดูครับยิงกระต่ายอยู่นะ ใส่เยอะหรือเปล่าครับเจ้าเต้ยนะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ฝุ่นครับ ใส่ก็ไม่เยอะครับผม ต้องการรถร่วมอยู่นะ นี่ยังอ่ะ บ้านแตก แท็กเตอร์ไปซื้อของเหรอ ฟันหลุดครับฟันแมคโคร ขุดจนฟันแตกครับผม โอ้ย ไม่ได้นับสักทีครับมันกี่ตักไม่รู้ เยี่ยมมาก ได้เวลาออกเดินทางครับผม เหมือนเดิมครับ ขึ้นเกียร์สองเหมือนเดิม โอ้โห ไม่มีควันนะครับรถไม่มีควันรถ ไม่ได้จูนนะครับ ให้ดูทางครับ เหนื่อยจัดตัวนี้ ตอนเย็นเจอกันครับเดี๋ยวไลฟ์สด ให้ดู แต่ท้องฟ้าสวยจัดเลยครับ ขับรถวิ่งกันอยู่5-6 คันนะ วิ่งอยู่6 คันครับพรุ่งนี้จะเข้าอีก2นะ เป็นพรุ่งนี้เป็นมีน่าจะเป็นล็อกกี้ เครื่อง 6 UZ นะรถน้องเฟิร์ส อยากเห็นมานานแล้วครับคันนี้ นี่ครับรถไถครับ อันนี้มือชงผมครับผมโอ้ย คนขับรถไถคันหนึ่งป่วยครับ มือชงผมก็ต้องมารับหน้าที่ รดน้ำครับมือชงผม รับทั้งหน้าที่แจกตั๋ว แล้วก็มีเต็นท์นะครับผม ดูทางครับทางยากๆประมาณ1 กิโลครับ ยากๆเลย พาไปดูหน้างานด้วยนะ จะได้รู้ครับ ยากมันง่ายนะ ต่อไปชิวๆครับผม นี่อยู่ที่เกียร์ ซ้ำนะอยู่ที่เกียร์ซ้ำ ขึ้นร่องมันไปไม่ไหวครับทางเหนื่อย ดูครับเราก็ต้องมาลบคอยลบรถอีกว่าจะมีรถส่วนอีกหรือเปล่า ในกันอยู่ข้างใน4อยู่ข้างนอก2 3 2 คัน ครับก็เป็นเนินครับผมขึ้นเนินลงห้วยนะ เอ๊ะเป็นคนเมืองกาญไงพูดคำว่าห้วยได้ ครับสั่งทั้งคันครับผม ไม่ส่งขึ้นไปส่งขึ้นไม่ได้ครับผมมันเป็นเครื่องน้อยนะเครื่อง EH 700ขึ้นเนินครับผมตรงนี้เนินสองห้องนะ เนินหน้าอีก ท้องฟ้าแอบสวยหน่อยนะครับวันนี้ เนินมันสูงมากเลยครับมันไม่ใช่ว่าเนินเตี้ยๆนะ มันเป็นภูเขาเลยครับ ครับเราก็ต้องมาระมัดระวังนะ ความร้อนก็ยังขึ้นไม่ถึง 50% เลยครับ วิ่งทั้งวันมันก็ขึ้นอยู่แค่นี้นะครับ นอกจากดันเนืดจริงๆนะ เป็นร้อยก็มีครับถ้าดันหน้างานนะ ตรงนี้คอยระวังกันนะครับว่าตรงทางโค้งนี่อันตรายครับ เผื่อมีรถเข้ามาครับ ระวังกันไว้ก่อน ดีกว่าเป็นอะไรกันขึ้นมาแล้วมาแก้ไขทีหลัง โอ้หนักดูครับแค่นี้ยังลื่นสะบัดเลยครับ นั่น เห็นไหม บอกแล้วจะเจอกัน ดีนะเจอกันตรงนี้ เจอกันตรงนู้นเนี่ยงามไส้ครับ ไปครับนี่ครับขึ้นคอนกรีตแล้วครับผม แล้วก็ลงมาแล้วก็ตรงยาวครับ ก็วิ่งอยู่ เกียร์7ตันนะครับผมมีแค่นี้แหละครับเกียร์ แม่นี่เกียร์7หรือเกียร์5น่าจะเกียร์5อยู่ครับ ว่ามันไปได้ไม่เร็วหรอกตรงนี้ แต่รถเริ่มมีอาการแล้วผมเกียร์8เด้งออกเองได้ครับเวลา ลอยตัวไปแล้วเวลาผ่อนพวกมันชอบหลุด ไม่รู้มันเป็นการอะไร มันรู้แล้วมันเป็นการอะไรมันจะได้เสียตังค์แน่ๆแหละ รู้แล้วครับตอนนี้มันน่าจะได้เสียตังค์ครับ ก็เที่ยวหนึ่งครับไปกลับประมาณ20 นาทีไม่เกินนี้ครับ ระวังร้านค้าอันนี้ก็เป็นบริษัทโรงงานไทเคนเปเปอร์ครับผม นี่เอาอีกแล้วมอไซค์ครับ บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าจอดรถแบบนี้กัน แม่ครับ อาบังครับอาบัง จอดรถ เหยียบให้เสด็จ เอ้ดีแม็กสีดำนี่รถโก้บุญห่อหรือเปล่า น่าจะใช่ครับผม น่าจะใช่หรือเปล่า โก้บุญห่อ เข้ากะแน่นอนเลยวันนี้ สั่นทั้งคันเลยครับรถ ถึงแล้วครับหน้างานเรา นี่แหละครับ ถมมานี่จะ2 อาทิตย์แล้วมั้งได้แค่นี้นะครับ รถมันวิ่งอยู่5 คัน เมื่อถม60 ไร่ครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามัน60 ไร่มันจะเอาดินไปตรงไหนมา ตรงนี้ยังลึกเลยประมาณ3 เมตรนะ ไม่ใช่ว่าเราถมไม่มีความคืบหน้านะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ